สวัสดีค่ะ วันนี้อยากออกมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนาะเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้เรียนกับ President A นะคะเรื่องของเป้าหมายนะคะ เป้าหมายความฝัน จริงๆแล้วธุรกิจทุกธุรกิจทุกงานทุกอาชีพมันก็ต้องมีเป้าหมายเนาะเราทำอะไรก็ต้องมีต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะ เขาก็จะสอนเราว่าคุณจะต้องมีเป้าหมายต้นทางนะ กลางนะ แล้วก็ระยะไกลนะ แล้วคุณจะต้องทำอะไรเพื่อมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะ แต่วันนี้พี่หนุ่ยจะแชร์ในมุมของว่า เราจะ ทำอย่างไรในระหว่างทางเนี่ยเป้าหมายระหว่างสมมุติว่าอันนี้คือต้นทางอันนี้คือปลายทางไอ้ช่วงระหว่างกลางเนี่ยเราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วเราต้องก้าวข้ามอย่างไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนะคะ พี่หนุ่ยอยากแบ่งปันอย่างนี้ค่ะ นัดไม่ได้ชวนไม่มามาไม่ทำทำทำแล้วไม่อดทนนี่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไปทำธุรกิจอื่นก็มีเหมือนกันค่ะมันก็อาจจะมีแบบได้ทุนบ้างไม่ได้ทุนบ้างขาดทุนบ้างอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดามากนะคะ หลายๆครั้งนะคะที่เราตกหลุมอากาศ บอกเลยนะว่าระหว่างทางเนี่ยหลายคนจะตกหลุมอากาศ ตกหลุมอากาศ ทำไม คำถามนะทำไม ทีมถึงต้องมีวันพุธ ทำไมทีมถึงต้องมาคุยกันเป็น meeting เล็กๆเล็กๆย่อยๆแต่ละกลุ่มละกลุ่ม บ้านเราก็กลุ่มวันจันทร์ ทำไม upline ให้ความสำคัญตรงนั้น เรารู้ไหมว่านี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ว่าต้นทางของคุณตัดสินใจสมัครเข้ามาแล้วห้าร้อยบาทห้าร้อย พี วี เงิน สามหมื่น กว่าบาทบางคนไม่มียังไปหามากู้หรืออะไรมาเพื่อจะทำธุรกิจเลยนะ คุณลืมวันเริ่มต้น ว่าวันแรกที่คุณเซ็นใบสมัครมาแล้วคุณลงทุนไปแล้วแต่พอเป้าหมายอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วเจออุปสรรคระหว่างทาง ทำให้เราท้อ ทำให้เราถอยออกมามันไม่เหมาะกับฉันธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับกุ้งนะคะธุรกิจนี้คงไม่ใช่ไม่ใช่ฉันนะคะ เราลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันที่เราตัดใจเข้ามาเราเห็นอะไร เราเห็นอะไรก่อนนะ ที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่พี่หนุ่ยกำลังจะพูดให้มันสอดคล้องกันอยู่ตรงที่ว่า วันนี้ ระหว่างทางอ่ะมันเจอกันทุกคนค่ะไม่ใช่เจอแค่เราคนเดียว เขาถึงต้องมีทุกวันพุธไงคะ เขาถึงต้องมี meeting ย่อยค่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้างอย่างกับทีมของเราคือวันจันทร์ใช่ไหม upline บางทีกินข้าว หิวข้าวไปทำงานมาก็ต้องรีบกินข้าวขนาดปิดหน้ากล้องขอกินข้าวก่อนนะพี่หิว เราเห็นภาพอะไรอย่างหนึ่งไหม upline ให้ความสำคัญ ว่าวันนี้ upline ต้องมาอยู่กับพวกเรา เพื่อที่จะมาโค้ชทีมเราเพื่อที่จะมาแต่งเหลี่ยมเพื่อจะให้พวกเราออกจากหลุมอากาศ เพื่อที่จะประคับประคองประคับประคอง ให้ขึ้นจากหลุมทุกคนมีสิทธิ์ลงหมดละค่ะลงหมดมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะการทำงานมันไม่ราบเรียบหรอกค่ะ ไม่มีอาชีพใดๆที่ทำแล้วมัน smooth อย่างนี้ไม่มีในชีวิตนี้ในโลกนี้ไม่มี มันต้องมีอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันการ bonding กันการสื่อสารกันสำคัญมากๆสำคัญมากๆถามว่าพี่หนุ่ยท้อเป็นไหมระหว่างทางเป้าหมายพี่หนุ่ยก็มีของพี่หนุ่ยอยู่แล้วเป้าหมายแต่ระหว่างทางกว่าจะเจอโอ้โหพวกเราโควิดสี่รอบห้ารอบเข้ามาอีกแล้วแต่ทำไมพวกเราไม่ตายทำไมไม่ตายถึงมันไม่โตแต่เราก็อยู่ได้สิ่งหนึ่งที่หนุ่ยอยากจะบอกเรื่องหนึ่งเลยนะว่าวันนี้ถ้าเราเจอตกหลุมอากาศเมื่อไหร่เจออุปสรรคเมื่อไหร่ปรึกษาทีมค่ะปรึกษาอัพคุยกับอัพพี่หนุ่ยมีทุกเรื่องคุยกับอัพถ้าพี่เครียดนะคือบางครั้งพี่หนุ่ยก็ต้องซ่อมตัวเองนะไม่ใช่ว่าอะไรก็อัพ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 หมดเนาะพี่หนุ่ยบุคคลหนึ่งเวลาเจอปัญหาเนี่ยซ่อมตัวเองก่อนอันดับแรกหา YouTube นะฟังครูเงาะบ้างบัณฑิตอึ้งรังสีบ้างเข้าไปย้อนฟัง แปด เอฟ บ้างฟังพระสวดบ้างนะให้มันวนเวียนคือดึงตัวเองออกมาก่อนแล้วก็ไปยืนอยู่หน้ากระจกกูทำได้วะกูทำได้วะมันแค่มันแค่คนเดียวนี่หว่ามันนิดเดียวนี่หว่าคิดแค่นี้จริงๆนะแล้วหลังจากนั้นพอมันไม่ไหวจริงๆยกหูหาอัพค่ะร้องไห้กับอัพก็มีค่ะ upline พี่ไม่ไหวแล้วว่ะมันเหนื่อยว่ะอะไรวะกำลังจะขึ้นขึ้นขึ้นกำลังจะมามาอีกแล้วโควิดมาอีกแล้วอันนี้เป็นนั้นอันนี้เป็นอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งหนึ่งที่พี่หนุ่ยได้อ่า mindset จาก upline นะคุณนัทจะบอกเสมอว่าพี่หนุ่ยต้องเข้าใจธรรมชาติธุรกิจทุกครั้ง upline ไม่พูดคำอื่นเลย upline นัทพูดคำเดียวว่าพี่หนุ่ยต้องเข้าใจธรรมชาติธุรกิจไอ้เราอะเก๋าเกมเออกูก็ว่ากูเข้าใจนะแต่พอจบตกหลุมอากาศจริงๆอะมันก็ต้องมีสติให้เรานะต้องมีคนเป็นสติให้เรานะคนนั้นคือ upline คนนั้นคือ upline ทีนี้บทบาทของ upline ถ้า upline ไม่มีความรู้ upline เรียนน้อยๆ downline จะกล้าปรึกษาไหมคะ downline ก็ไม่กล้า consult ค่ะเขาถึงบอกให้คุณเรียนเถอะค่ะพี่หนุ่ยเมื่อวานนอนฟอกไตอยู่พี่หนุ่ยก็เรียนขนาดเป้าหมายความฝันพี่หนุ่ยเคยสอนเองด้วยซ้ำพี่หนุ่ยต้องเรียนใหม่เลยเรียนใหม่เรียนใหม่เรียนเพื่อเติมในสิ่งที่มันมีส่วนต่างที่เรายังไม่รู้เรียนเอาเอ็กละเอียดเข้ามาวันนี้นะสิ่งหนึ่งที่พี่หนุ่ยได้เห็นเลยนะคือทีมเราน่ารักมากอะ The System อะมีอะไร support เรามีความรู้เซิร์ฟเราตลอดเพื่อให้พวกเราได้ไปต่อนะคะอยากให้พวกเราเห็นอย่างนี้เอ่อเวลาเราเจออุปสรรคเนาะเวลาเราเจออุปสรรคให้คิดแค่ว่ามันเป็นบันไดก้าวข้ามสู่ความสำเร็จ ให้ทำจนมากพอทำซ้ำๆทำ small win ไปวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ให้มันรู้ไปสิทำทำหนึ่งครั้งไม่เอาสองครั้งไม่เอาสามครั้งไม่เอา ไม่ใช่ว่าธรรมชาติธุรกิจสี่ครั้งไม่เอาธรรมชาติธุรกิจไม่ใช่คุณต้องกลับย้อนมาดู x ใหม่อีกว่า x หนึ่งคุณทำอะไรทำไมมันพลาดทำไมเขาไม่เอาเอา x หนึ่งปรึกษา upline เอา x สองปรึกษา upline ไม่ใช่ทำไป สิบ x แล้วธรรมชาติธุรกิจธรรมชาติธุรกิจ เป็นไงคะคุณไม่ได้ซ่อมตัวเองเลย พี่หนุ่ยทุกครั้งก่อนทำงาน อย่างเมื่อวานคุยกับ upline แล้วว่าวันนี้พี่จะทำอะไรพี่จะไปไหน แม้กระทั่งจะมานั่งพูดคลิปอันนี้ upline พี่หนุ่ยจะคุยเรื่องนี้ คือสิ่งหนึ่งก็คือ upline เหมือนป้ายบอกทาง ขอให้ไว้ใจ upline upline เป็นคนที่ทำงานมากกว่าเรา คุณไปดูธุรกิจอื่นนะ เขาทำธุรกิจได้เป็นหมื่นล้านเขาไม่นั่งจับมือคุณทำขนาดนี้ พี่เห็นธุรกิจนี้ธุรกิจเดียวที่เขาแบบประชุมกันนะเฮ้ยมาเดี๋ยวเรามารวมกันมาคุยกันแต่หลายคนหนีประชุม อยากรู้ไหมคะว่าทำไมหนีประชุมกันขี้เกียจ โอ้ไม่อยากเข้าอ่ะเพราะเราไม่ได้ทำงานไม่รู้จะคุยอะไรนึกภาพไหมเคยเป็นเคยเป็นถึงกล้าพูด นะคะ พี่บอกงี้ค่ะสมัยที่พี่ทำบริษัทโซนี่อ่ะ พี่หนุ่ยเป็น Assistant Manager เนาะ พี่หนุ่ยก็จะ ตื่นเช้ามาเนี่ยไปเลยไปนั่งอ่านอีเมลตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะแปดโมงประชุมเด็กกะดึกกับกะเช้ารวมกันนะแล้วก็เตรียมเตรียมข้อมูลของกะดึกมาประชุมที่สิบโมงกับทุกภาคส่วนของโรงงานนะ แล้วก็สิบโมงเสร็จบางทีนะสิบเอ็ดโมงก็มี อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งต่อเงี้ยบางทีก็มาอีกทีบ่ายโมงครึ่งบ่ายสามสี่โมง สรุปแล้วทั้งวันประชุมวันละห้าหกรอบ เราเห็นไหมคะแต่ของเรา ประชุมอาทิตย์ละ หนึ่งครั้งสองครั้งกับประชุมทีมย่อย เราทำธุรกิจหลักพันล้านไม่ประชุมเลยมันจะเป็นไปได้ไหมคะ คุณอยากได้ร้อยล้านไม่เข้าประชุมเลย ไม่วางแผนเลย มันก็ไม่ได้นะ โอ้ยถ้าเข้าประชุมนี่รีบเสนอตัวเลยค่ะเข้าก่อนเพื่อนเลย ไม่ว่างก็ต้องเจียดเวลาเข้าอย่างน้อยก็ได้รับข่าวสาร ได้รับรู้ว่าเขาจะทำอะไร นะเขาจะมีอะไรแล้วตอนนี้มันโลกไปถึงไหนแล้วคุณรู้ไหมคุณขาดประชุมแค่ครั้งเดียวอ่ะคุณตามเขาไม่ทันเลยนะ คุณขาดประชุมสองครั้งคุณตามเขาไม่ทันเลยนะ วันนี้พี่หนุ่ยถึงอยากบอกเลยว่า คือคำว่าประชุมของเรามันไม่ได้ประชุมเครียดเหมือนงานทั่วๆไป มันเป็นการ รับเหรียญทองจากเพื่อน เขาไปทำงานมาเอ๊ะทำไมพี่อุไรทำได้ ทำ team volume พันได้ยังไงว่าสองร้อย พี วี team volume พันพี่อุไรเขาก็แบ่งปัน เอ้ยคนนี้เขาทำอะไรอู้ขนาดบอลผ่าตัดมานะทำไมก็ยังนั่งหน้าใสเสียอยู่ นึกภาพออกไหมเอ้ยคนนี้ทำงานนั้นคนนี้ทำงานนี้คนนั้นก็โยนเหรียญทองนั่นนี่มันก็ทำให้เราได้รับสิ่งส่วนต่างที่เรายังไม่เคยมีที่เรายังไม่เคยเจอ วันนี้ธุรกิจเราพี่บอกเลยนะว่ามันโคตรอิสระเลยถึงเรียกว่าธุรกิจอิสระเนี่ย มันก็เลยทำตัวแบบอิสระเกินไปบางคนจนไม่เข้าใจว่าธุรกิจเรา มันจะต้องมีการเรียนรู้มีการประชุมมีการแชร์ลิงมีการรับเหรียญทองโยนเหรียญทอง เพื่อไปถึงเป้าหมายปลายทาง นะคะ พี่หนุ่ยต้องแบบตั้งแต่พี่ทำธุรกิจมานะก็ว่าทำมาแบบไม่ว่าจะเป็นการเงินแล้วก็ทำ network นี้มาก่อนนะ เรารู้ไหมว่าพี่หนุ่ยเห็นส่วนต่างเยอะมากเลยนะ ของเราเนี่ยทีมให้ความใส่ใจเรื่องความรู้มาก ให้ข้อมูลการทำงานแทบจะจับมือทำเลย เหลืออย่างเดียวเราออกไปลงมือทำ ออกลงมือทำจนมากพอ พี่หนุ่ยเป็นมาแล้วทำทำเอ๊ะทำไมมันไม่ได้กูทำแล้วเว้ยกูเหนื่อยเว้ยทำไมมันไม่ได้ กูจะต้องจบมันไม่จบ upline ก็ให้มหาสติพี่หนุ่ยต้องเข้าใจธรรมชาติธุรกิจ ต้องเข้าใจธรรมชาติธุรกิจ ทำต่อไป ทำต่อไป small win big result upline ทำสิ่งเล็กๆแล้วถึงวันมันจะม้วนกลับมาเอง มันจะม้วนกลับมาเอง คนเก่าที่เราเคยปิดเขาเอาไว้ห้าร้อย พี วี ศพเกลื่อนเลยเนี่ย เคยถามเขาไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างสินค้ายังเหลืออยู่กินอยู่ไหมกินแล้วเป็นยังไง สบายดีไหมถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงสวัสดีปีใหม่ก็ยังทันอยู่มกรา นะคะทักทายเขาค่ะ relation ข้อที่หนึ่งยังใช้ได้เสมอ นะคะยังใช้ได้เสมอทักทายเขานะคะอย่างน้อยก็ได้เกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวขึ้นมานะคะ อย่างน้อยคำว่าสายสัมพันธ์ความห่วงใยบางคนมาไม่ได้มาเพราะธุรกิจบางคนมาเพราะสายสัมพันธ์เพราะความเชื่อใจไว้ใจวางใจมั่นใจในตัวคุณ เราต้องสร้างสิ่งสิ่งนั้นใส่ใจเขาด้วยนะคะใส่ใจเขาด้วยเนาะคือวันนี้ งานมันไม่ได้ยากหรอกค่ะ การตัดสินใจมันอยู่ที่เราเนี่ยค่ะคุณมุ้ยพูดเสมอว่าการตัดสินใจกำแพงสูงเท่าธรณีประตู อยู่ที่เราเนี่ยค่ะจะก้าวข้ามหรือไม่ก้าว ถ้าเราไม่ก้าวนะคะเรานั่งมองคนอื่นเขาก้าว คุณเสียโอกาส คุณอย่าลืมว่าเป็น President ขั้นต่ำคือ สามแสน ค่าคอม สามแสน นะแม็กก็ประมาณ ห้าถึงหกแสน พี่หนุ่ยทำมาแล้ว Diamond เดือนละสามล้าน คุณเป็น President ช้าหนึ่งปีคุณเอา สามแสน คูณสิบสองเดือน นะ อันนี้กำลังบอกตัวเองด้วยนะไม่ได้บอกพวกเรา พี่หนุ่ยถึงไม่เคยหยุดเลย พี่นอนฟอกไตพี่ก็ยังทำงาน ดูหน้าคนฟอกไตหน้าคนป่วย พี่ไปนั่งฟอกเมื่อวานไปรอคิวเข้าฟอกไต แม่บ้านมานั่งคุกเข่าอยู่ข้างพี่ขาหนูไม่ได้รางวัลจากพี่เลย เขาจับฉลากปีใหม่พี่เอารางวัลไปให้เจ็ดรางวัล คือคุยไปคุยมาเป็นโรคไทรอยด์เฮ้ยสุคุยไทรอยด์หน่อยดิโยนให้ดาว นึกภาพออกไหมคือมันธุรกิจมันอยู่ที่ปากเราเนี่ยแหละปากเปิดธุรกิจเปิดปากปากไม่อ้าชาติหน้าไม่มีทางเจอนักธุรกิจด้วยกัน คุณจะรอให้เขาเดินมาชนคุณไม่ได้หรอกค่ะมันอยู่ที่การลงมือทำของตัวเราเองธุรกิจเป็นของเราไม่ใช่ของ upline ไม่ใช่ของ downline เป็นของตัวเรา เราต้อง take ownership รับผิดชอบคนของเราที่เราชวนเข้ามา ไม่ไหวเอาทำเป็นห้องไว้ให้ upline ช่วยดูบางทีเราติดงาน นะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเขาเรียกว่าทีมเวิร์กช่วยกัน ช่วยกันไม่มี upline คนไหนเขาทิ้ง downline นะแล้วไม่มี upline คนไหนที่ปฏิเสธดาวเวลาเขาปรึกษาปัญหา นะคะเนาะก็อยากให้กำลังใจนะพวกเรานะปีเสือนะเขาบอกปีทอง รวยทุก ราศีเกิดอะ ถ้าทำจริงๆรวยทุกคนปีนี้ อยู่ที่ว่า ปลาใหญ่จะแพ้ปลาไว ใหญ่ไม่กลัวเก่งไม่กลัวกลัวช้าอย่างเดียว ทำเถอะค่ะพวกเราเงินทั้งนั้น เนาะแล้วบริษัทก็น่ารักมากมีโปรโมชั่นให้อย่างดิบดีเลย มีโปรโมชั่นให้อย่างดิบดีดูดิคะ iPhone สิบสาม อย่างเท่ นะ MacBook อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำก็ไม่ได้ยากมากคนใหม่ทำแค่ เอส เอ็ม ก็ได้ละ Apple Watch หมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะอยากให้กำลังใจ เจอแน่ๆระหว่างทาง อย่าเพิ่งไปแวะก่อนสมมติว่าไปตกหลุมอากาศปุ๊บเอาดินกลบตัวเองเลย เงียบๆแอบเลิกเงียบๆนะพี่บอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ย ให้เราคิดถึงทีมพี่หนูไปต่อไม่ได้หนูติดตรงนี้หนูเป็นอย่างนี้ค่ะพี่กล้าที่จะบอกกันไม่ต้องอายอัพ ไม่ต้องอายกันเพราะธุรกิจเราทำธุรกิจเราก็ต้องเติบโต เราเป็น sub แฟรนไชส์ของ upline upline เขาเป็นบริษัท อย่างเราเองเป็น upline แล้วเราก็มี downline อยู่ข้างล่างเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อยู่ข้างบนในเมื่อ sub แฟรนไชส์ล่างคุณทำงานไม่เป็นยอดไม่ขึ้นคุณในหัวหน้าเป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยหัวหน้า sub เนี่ยคุณต้องลงไปดูแลเขาไหม เอาคิดง่ายๆแค่นี้ ยิ่งเขาทำทำยอดได้มหาศาลเท่าไหร่คุณอยู่ข้างบนมันได้อยู่แล้ว อย่าห่วงแค่ตัวเอง ถ้าไม่สร้างมันไม่เกิดหรอกค่ะ ไม่ต้องนั่งรอ สร้างให้มันเกิดค่ะแค่สามสายนี่ก็ได้ตังค์แล้วค่ะยูซิตี้อ่ะนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่หนุ่ยตอนเย็นพี่หนุ่ยมีผ่าแผนการตลาดนะคะเดี๋ยวเข้ามาฟังกันมาทบทวนนะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กันนะคะเนาะแล้วถ้ายังไงแล้วเนี่ย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะไม่ต้องท้อลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือเนาะไปต่อแบบมีพลัง นะ เอาให้เต็มที่ วันนี้เรามีทีม เรามีระบบอยู่แล้ว เรามีต้นแบบความสำเร็จ เรามีตัวอย่างอยู่แล้วนะ พี่อยากให้แบบ ทุกคนลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ มาเป็น day one ใหม่ก็ยังไม่สายค่ะ ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ก็ยังไม่สาย มอบตัวกับ upline เลยค่ะ มาหนูจะทำไม่เถียงไม่ถาม ทำตามอย่างเดียวเลยค่ะ มา upline บอกมาจะให้ทำอะไร พูดอย่างนี้เลย นะคะ มอบตัวกับทีมนะ อย่าแอบอยู่เงียบๆแล้วนั่งมองดู เอ๊ะเขาทำอะไรกัน มันจะไปได้สักกี่น้ำกูว่าแล้วนะ อันนั้นคือสิ้นคิดแล้วค่ะ มาเถอะค่ะ ลุกขึ้นมา เราเสียตังค์สามหมื่นแล้ว เราปิด วี ไอ พี แล้วนะ เราปิด วี ไอ พี แล้วนะ ลุกขึ้นมา เอาคืนค่ะพวกเรา มาสร้างให้เป็นรูปเป็นร่าง คุณแทบไม่ได้ออกแรงสักเท่าไหร่เลยนะ วันนี้พูดเยอะนิดนึงนะคะ เพิ่งกิน แอล ซี พลังมานะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ